สบายดีพี่น้องสบายดีค่อยขำลงแรงอีกแล้ววันนี้งัวมาขอกมาแหลงแล้วงัวกระไดพี่น้องเอองัวมาแล้วงัวมาแล้วขำมืดแล้วขำมืดแล้วนั่งทองขำกมาแล้ว นั่งสบายเงินนี่ก็มาแล้วในน้อยลูกนั่งสบายเงินพี่น้องเลยในน้อยลูกนั่งสบายเงินเท้าดอกกุหลาบนาะพี่น้องเนาะเอาหมากักเฟืองให้กินต่อยหมกักเฟืองให้กินพี่น้องเลยนี่กกหมักเฟือง ดุกดกกมักเฟืองดกแท่ดุกว่างัวหันกินพี่น้องเลยหมักเฟืองดุกดกต่อยลงวาให้มันกินกินหมักเฟืองค่อยขำลงแรงพี่น้องเอ้ยสีวิตบ้านนาสีวิตบ้านนะน,นะนี่มาดูมาเบิ่งนำกันเดอ้อพี่น้องเอ้ยสีวิตบับานนะ มักเพื no ่องในจักไงจักหน่อยพี่น้องมากมันไหไ่เทหไ่ว่าชีวิตบ้านนาค่อยคำลงแรงพี่น้องไยเล่าเขาว เล่าเขาแต่พอแต่เม่แต่ป่ย่าตาได้พี่น้องเอ้ยเล่าเขาเล่าเขาบูฮานเอาดินมันถมพื้นมันเนาะสื่อดินสองหลดมาถมพื้นมนัน,ล,มมมนมลูลงยังมุท่านคนเขาพี่น้องเอ้ยมาสวยด้วยมาสวยด้วยนั่งสบายเงินสีขาว สีแดงเนี่ยนั่งทองคำนั่งทองคำลูกแมฆกินเนี่ยกินใบมันได้พี่ออน้องงูี่ะกินใบใบอันหมากเฟืองน้องเอ,อ้ยใบหมากเฟืองอันนี้อันหางเฟืองน้องหางเฟือง เขาเก็บเกี่ยวเขา้าวแล้วเลยเฟืองมันทั้งก็มาใส่ห่างไว้ให้มันกินเนะาะย้ำฝนย้ำฝนตกนะเขาก็มาหาเอาออกให้กินเนาะเฟืองพี่น้องเฟืองเฟืองมาสมสีบิบบานนาย้ำแรงกันเด้เอเขาขอเขาแรงพี่น้องเด้งองวงควยกันเลยทำแล้วคำแล้ว อันนี้หันเท้าดอกกุหลาบอันนี้น้อยท้าดอกกุลหลาบฮะกาเกิดพี่น้องเลยท้าดอกกุหลาบนางทองคำสีขาวานางสบายเงินพี่น้องไก่ก็กินหมักเฟืองคือกันพี่น้องเลยไก่กันอู้หลายดกขนาดหมักเฟืองก็เลยต่อยต้องให้มันกินสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ